แล้วแบบพอเวลาเดินไปหาพี่โจเปรียบเทียบให้ดู ก็คือเวลาอาอายเดินไปใกล้หน้าพี่โจพี่โจก็จะแบบ อะไร อะไรอะไรอย่างเงี้ยเป็นน้ำเสียงแบบนี้แบบเป็น feel แบบยิ้มยิ้มแบบอะไร แต่เวลาที่ฉันแบบเดินเข้าไปหาพี่โจแบบพี่โจแบบพี่โจอะไรอย่างเงี้ยพี่โจก็จะแบบ อะไรไปไกล ความไม่เท่าเทียม ความไม่เท่าเทียม ทุกคนคือพันธุ์ไม่ได้อายุห่างกับอาอายเยอะเลยนะแกคือเราห่างกันแค่แบบปีกว่าๆแต่ว่าทุกคนแกล้งฉันแต่ไม่แกล้งอาอาย ทุกคนแบบเลี้ยงอาอายแบบทะนุถนอมแต่เลี้ยงฉันด้วยการตบตีและการหยุมหัว มีหลักฐานก็คือ story เมื่อวานนี้ยังอยู่ พี่โจคือ
I'm so sorry.